สวยมาก นึกว่าสาวเกาหลี กุ๊บกิ๊บฉลองวันเกิดวัย สามสิบสี่ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถภรรยาของนักร้องนักแสดงชื่อดังสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ภรรยาของบี้ทัศภาค โดยล่าสุดเธอนั้นได้จัดงานวันเกิดที่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ สวยวันสวยคืนจนชาวเน็ตเตรียมที่ยื่นรูปให้กับคุณหมอกันเลยทีเดียวสำหรับดาราสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว แต่ก็ยังดูสวยผ่องออร่าพุ่งไม่แปลกใจที่สามีสุดเลิฟบี้ทศภาค จะทั้งรักทั้งหลง แม้จะอยู่ไกลกันคนละประเทศก็ตาม และเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวกุ๊บกิ๊บที่อายุครบ สามสิบสี่ ปี งานนี้ก็มีการเนรมิตจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดกันอย่างอบอุ่นเรียบง่าย ทั้งนี้สาวกุ๊บกิ๊บยังได้เผยภาพสวยๆ พร้อมข้อความในใจปีที่ สามสิบสี่ ว่า Happy Birthday to me ปีนี้เป็นวันที่ดีจริงๆค่ะ เป็นวันเกิดที่อยากใช้ทุกวินาทีที่มีค่ากับคนที่รักและคนสำคัญทุกคนในชีวิต สามีและจัดให้ฉลองกันสี่คนพ่อแม่ลูกในทีม ให้แม่เป็นเจ้าหญิงของบ้านนี้ ปอลอ รักตัวเองที่เติบโตและได้เรียนรู้มากขึ้นในทุกๆวัน ท่ามกลางเพื่อนๆ คนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันเกิดกันอย่างมากมาย